สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันนะครับผมมาจัดไปวันนี้มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยนะครับผมมาวันนี้ก็มีทุนมาสองร้อยนะครับผมมาจะมาโชว์สเต็ปเทพๆจักน้อยนะครับผมมา มันสิเป็นจังใดอ้ายจ้าอ้ายก็รอชมเอากันนะครับผมมา บางแรกๆเราสิไปจังใดดีนะครับผมมาขอไหลไปที่ต่ำหน่อยละกันนะ มันต้องปรับ bet ไปที่ bet สองร้อยแล้วล่ะจังหวะนี้มา ขอลองเชิงสักร้อยก่อนละกันนะผมไม่กล้าเสี่ยงครับผมมา หมวยเปิดมาหมวยมาเอี่ยวมาสวยป่ะ เออห้าสามเอี่ยวครับมาได้เร็มอยู่ครับผมเออมาบวกมาก่อนครับอีกหนึ่งร้อยนะครับผมมา
หนึ่ง สาม ห้า
พอได้โยกได้เร็มอยู่ครับมาบวกมาหนึ่งร้อยนะ เน้นเน้นครับผมเน้นเน้น ว่าแล้วก็ไปอีกจักยกแน่บักระเอ๊ะ ผมว่ามันต้องมาดีละวันนี้ วันนี้วันดี วันดีที่ได้มาพบกันวันนี้วันดี ไปจังไดนี้มามันมากับสูงสูงสูงต่ำต่ำต่ำสูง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 ต่ำต่ำต่ำนี่แหละครับผมมา ปรับ bet จักน้อยมาสามร้อยแล้วต้องปรับ bet จักน้อยละครับผมมาพ่อแม่พี่น้องเลย ไปทั้งต่ำต่ำนี่ละมาหมดไม้หมดมือกันเลยนะครับผมมา มันต้องบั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 งให้เราบังแหละ เอี่ยวสามดอกก็ยังดีเออไอ้มาดิจ้ามีโบนัสแบบนี้ห้ามาแล้ว เออไอ้ดีนะยังอยู่สิบต่ำครับเกือบตะเลิดไปสิบเอ็ดนะมาบอกเออจัดมาครับผมเก้าร้อยนะครับผมมาเน้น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 
สอง สาม ห้า
เน้นเน้นกำไรเจ็ดร้อยละบักหาควากระโดกแดกดักของดีๆมีถมไป จัดไปครับสูตรเด็ดครับมาเต็งเต็งอย่างเดียวเลยวันนี้มา สิไปจังไดดีก็ขอคิดดูจักแป๊บนะครับผมมา บางนี้ขอผ่าปากหน่อยละกันนะครับผมมาเน้นๆบางนี้มาจัดไป ขออยู่ทางล่างนี่แหละครับผมสามสี่ห้าเพราะว่าผมมันต้องวนอยู่ตรงนี้แหละครับผมมาเน้นๆไปเลยมา อยู่แถวนี้แหละครับผมมา สิว่าจังไดล่ะครับผมใครสิว่าจังไดผมมาสนใจครับผมมาเออมาสามสามห้าสามมาถึงเออสี่มาแล้วว่ะ สี่สองเหี่ยวครับโอ้โหอ่ะยิงโดนสี่สองครับผมมา
หนึ่ง สอง สี่
มาพอได้ทุนคืนอยู่อ่ะบวกมาเฉยครับบวกมาอีกหนึ่งร้อยว่ะทุกคน พอได้โยกได้เร็มอยู่นะจ๊ะตอนนี้โอ้โหกำไรเน้นๆที่แปดร้อยนะครับผมมา บางนี้มันต้องเจอบางใหญ่ๆเนี่ยบักราเอ้ย มาว่าแล้วมาไหลต่ำดีขนาดนี้มาโยกไปเมื่อมือเลยละกันนะบางนี้มา ไหลไปเลยต่ำเต็มไม้เต็มมือไปเลยครับผมมา มาปิดปิดต่ำเลยครับผมมาทำมือเปิดมาต่ำแล้วมึงสวยนะหมวยนะ บอกเลยสวยมากนะมา สิว่าจังได สิว่าจังไดโลมันนะ บังตัดสินละมา บังตัดสินใจเอ้ยมาสองเอี่ยวมาเถอะมึงเอ้ย อ่ะเปิดมาแบบนี้สองเอี่ยวมาจ้าโอ้โหเต็มหน้าตักจ้ามีโบนัสด้วย
หนึ่ง สอง หก
สุดจัดขนาดนี้โอ้โหจัดมาที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเน้นๆนะครับผมโอ้โหของแท้แม่ปลานอมครับผมมา สุดจัดปลารัดบอกครับผมกำไรเน้นๆที่ พันห้านะครับผมมาทุนสองร้อยก็รวมเป็นพันเจ็ดนะครับผมโอ้โหโคตรสุดอะครับผมทุกคนมา สุดจัดขนาดนี้แล้วเราจะสู้ต่อกันทำไมล่ะครับผมมาบวกมาขนาดนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยละกันนะผมขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมขอบคุณครับ